ที่ให้เกียรติมาร่วมในงานวันนี้นะครับ ในนามของอุทยานธรณีเพชรบูรณ์แล้วก็ ท่องเที่ยว จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับก็ขอถือโอกาสนี้ขอต้อนรับทุกท่าน ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งในกิจกรรม ที่สร้างประโยชน์สร้างการเรียนรู้ให้กับ เยาวชนและประชาชนโดยทั่วไป ประการแรกเนี่ยนะครับก็คือจุดเริ่มต้นของคำว่าอุทยานธรณีเพชรบูรณ์นะครับก็คือว่าพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เราเนี่ยมันเกิดจากการที่แผ่นโลก2แผ่นนะครับมันเคลื่อนตัวเข้าหากันเมื่อ280ล้านปีที่แล้ว ยุคเพอร์เมียนนะครับแผ่นอีสานชื่อว่า อินโดไชน่าแผ่นภาคเหนือภาคกลางเป็นแผ่นเดียวกันที่ชื่อว่าชานไทย มันค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าหากันใช้เวลาเป็นร้อยล้านปีนะครับกว่าจะมา ใกล้ชิดกัน ตอนนี้มันก็ทำให้ทะเลที่อยู่ตรงกลางครับค่อยๆถูกดันตัวขึ้นมาเป็นแผ่นดินเป็นภูเขาแล้วก็เป็นจังหวัดเพชรบูรณ์ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นซากดึกดำบรรพ์หรือที่เรียกว่าฟอสซิล ของสัตว์ทะเลเต็มจังหวัดเพชรบูรณ์ไปหมด นะครับซึ่งเป็นสัตว์ทะเลเมื่อ280ล้านปีที่แล้ว นะทำไมเรารู้เพราะว่ามันมีสัตว์ดัชนีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าสฟิลซูรินิกนะครับตัวนี้จะไม่มีที่อื่นเลยจะมีอยู่ในยุคนี้เท่านั้นเองที่ว่ายุคเพอร์เมียนเพราะฉะนั้นก็เป็นที่สรุปทางวิชาการว่าแผ่นดินเพชรบูรณ์เนี่ยเคยเป็นทะเลมาก่อนเมื่อ280ล้าน หลังจากนั้นนะครับ ธรรมชาติก็ไม่ได้อยู่เฉยครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมีการเคลื่อนไหวของเปลือกโลกนะครับอย่างเช่น มีกลายเป็นบึงน้ำจืดทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่มีการตกตะกอนเป็นหินหลายๆชั้นนะครับมีสัตว์ น้ำจืดเกิดขึ้นมาอย่างเช่นพวกหอยทะเลพวกปลาโทษนะหอยน้ำจืดปลาน้ำจืดอะไรต่างๆแล้วก็มีไดโนเสาร์เกิดขึ้น แต่ไดโนเสาร์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดเพชรบูรณ์นั้น มีความพิเศษ ก็คือเป็นไดโนเสาร์ที่เก่าแก่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับอยู่ในยุค เขาเรียกว่าก่อนที่จะมีไดโนเสาร์จริงๆนะครับชื่อว่าโปรโซโรพอดนะ ในประมาณ210ล้านปีที่แล้วครับเป็นบรรพบุรุษของไดโนเสาร์แล้วยังมีสัตว์ดึกดำบรรพ์อีกหลายอย่างนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นความพิเศษสุดของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ธรรมชาติได้สร้างให้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องมารอเวลา ทั้งที่อยู่กับเรามาช่วยชีวิตแล้วนะครับแต่ก็รอเวลาที่มันเจียระไนมานำเสนอ ให้เป็นศักยภาพของเพชรบูรณ์ ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงนี้นะครับก็เพื่อ ให้คนเพชรบูรณ์ได้เข้าใจรู้จักแล้วก็รักบ้านเมืองแล้วก็ร่วมกันอนุรักษ์ประการที่สองก็คือว่า ได้มาต่อยอดเป็นศักยภาพทางการท่องเที่ยว นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์เรามีโดดเด่นเรื่องการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแล้วก็มีการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเรื่องเชิงประวัติศาสตร์อย่างเช่นมรดกโลกศรีเทพนะครับที่เพิ่งประกาศไปเพราะฉะนั้นการท่องเที่ยวเชิงธรณีวิทยาก็จะมาอุดช่องว่างในหลายพื้นที่นะครับที่เขาอาจจะยังไม่มีแหล่งโดดเด่นในเรื่องธรรมชาติหรือเรื่องวัฒนธรรมอย่างเช่นพื้นที่อำเภอน้ำหนาวนะครับซึ่งเราก็ไม่อยากทิ้งอำเภอใดไว้ข้างหลัง น้ำหนาวจึงเป็นพระเอกนะครับในเรื่องธรณีวิทยาซึ่งขณะนี้ ก็มีนักท่องเที่ยวไปที่น้ำหนาวตั้งแต่เรามีอุทยานธรณีเพชรบูรณ์ อย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ ปีนี้เป็นปีทองของจังหวัดเพชรบูรณ์ เราได้รับการยกย่องในระดับโลกระดับประเทศหลายอย่างนะครับ อุทยานประวัติศาสตร์ เทพเมืองโบราณศรีเทพได้รับยกย่องเป็นมรดกโลก ครับ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาววันนี้เอามาแสดงด้วยนะครับได้รับการเชิดชูเป็น มรดกอุทยานมรดกอาเซียนครับแล้วในอนาคตก็จะดันเข้ายูเนสโกต่อครับ ประเพณีอุ้มพระดำน้ำก็ได้เป็นมรดกภูมิปัญญาของชาตินะครับเพิ่งประกาศปีนี้ หอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยก็ได้รับรางวัลกินรีทองระดับทอง3 ปีติดต่อกัน นะครับจนได้เป็น Hall of Fame ส่วน น้ำตกตาดใหญ่นะครับท่านรองฤดีนะครับเราก็มีการรณรงค์นะครับจนได้รับคะแนนเสียงเป็นอันดับหนึ่งของภาคเหนือนะครับเป็น Unseen New Chapter ของประเทศไทยของททท.แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คืออุทยานธรณีเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยก็ได้ยกระดับขึ้นมาเป็นอุทยานธรณีระดับประเทศครับ ตอนนี้ผมจะเรียนท่านผู้มีเกียรติว่า ยูเนสโกเนี่ยเขาจะให้รางวัลอยู่3ยกย่องอยู่3เขาเรียกว่า3มงกุฎแห่งยูเนสโกนะครับอันแรกก็คือมรดกโลกเราได้ละศรีเทพอันที่2ก็คือ Biodiversity หรือความหลากหลายทางชีวภาพนะครับซึ่งน้ำหนาวของเราเนี่ยจ่อคิวแล้วนะครับเป็นเรื่องธรรมชาติเรื่อง Biodiversity ครับ อันที่3ก็คืออุทยานธรณีนะครับเพราะฉะนั้นเพชรบูรณ์ของเรามีครบหมด3อย่าง นะครับรอเวลาที่จะนำเสนอทำเอกสารเพราะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับต้องทำเรื่องทำเอกสารดูตัวชี้วัดต่างขึ้นมาแต่เพชรบูรณ์ของเราโชคดีมากนะครับเป็นโอกาสดีที่เราได้มาเจียระไนและนำเสนอสิ่งต่างๆเหล่านี้ สูงสุดสุดท้ายก็คือว่าทุกอย่างจะต้องนำไปสู่ความกินดีอยู่ดีของประชาชนเป็นการสร้างรายได้ให้กับคนเพชรบูรณ์ให้เศรษฐกิจดีมีรายได้เพิ่มขึ้นอันนั้นคือเอาความสุดท้ายในการขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างของบ้านเราท้ายสุดนี้นะครับขอบคุณท่านประธานขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนทุกคนขอบคุณททท.นะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้ที่ทำงานหนักที่สุดก็คือสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับขอบคุณจังหวัดเพชรบูรณ์ที่สนับสนุนงบประมาณในครั้งนี้ขอบคุณหอการค้าและขอบคุณ ทาง ทีมงานอุทยานธรณีทุกคนที่ได้มาช่วยในงานวันนี้ครับขอทุกท่านประสบความสุขสวัสดีตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านดร.วิศัลย์ โฆษิตานนท์ค่ะผู้